เคครับ สวัสดีครับทุกคน ผม Min Freshmanz นะครับ กับวิธีที่เราจะได้ลิงก์ Invite ของแอป Clubhouse นะครับ ซึ่ง Clubhouse เนี่ยตอนนี้จะใช้ได้แค่ในเฉพาะ iPhone กับ iPad เท่านั้นนะครับ ส่วน Android ก็รอก่อนนะครับ ตอนนี้ผู้พัฒนากำลังทำของ Android นะครับ คาดว่าเร็วๆนี้ก็น่าจะได้ใช้นะครับส่วนคนที่วิธีที่จะได้ลิงก์ Invite นะครับ คือ 1 คนเนี่ย1 Account เนี่ยเราสามารถเชิญเพื่อนที่จะมาเป็นลิงก์ Invite ได้แค่ 2 คนเท่านั้นนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเติบโตจนเกินไปนะครับ เพราะนั้นนะครับ อันเนี้ยผมก็เชิญไปแล้วนะครับ และผมจะมาบอกนะครับ ผมจะมีห้อง LINE นะครับซึ่งเป็น LINE กลุ่มนะครับ เป็น LINE กลุ่มที่เราสามารถส่ง แล้วก็เราได้รับนะครับ Invite จากคนอื่นได้นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีเพื่อนไม่มีคนที่ส่งให้นะครับ ก็สามารถเข้ามาในกลุ่มนี้นะครับ นี่ชื่อว่ากลุ่ม Invite Clubhouse นะครับ จะเป็น Line Open Chat นะครับ เขาก็จะมีสอนการใช้งานให้หมดเลยว่านะครับ จะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้นะก็จะมีวิธีสมัครและการส่งคำเชิญ Clubhouse นะครับ ทั้งเป็นคนเชิญนะครับ หรือจะเป็นคน จะเป็น invite ให้เพื่อน หรือเป็นคนรับอะไรก็แล้วแต่นะครับ เขามีวิธีสอนให้หมดนะครับ ซึ่งในคนที่จะเข้ามาในกลุ่มเนี่ยนะครับ พอเราเข้ามาแล้วเราก็จะได้คิวนะครับ เราก็ไปบอกว่าเราเข้ามาแล้วนะครับ นี่เราจะได้คิวของเรานะครับ ซึ่งถ้าถึงเวลาถึงคิวของเราแล้วเนี่ยนะครับ คิวก่อนหน้าเราเนี่ย สมมติว่าตอนนี้มันถึงคิวที่ 225 ถูกไหมครับ ถ้าเราอยู่ 225 เนี่ยนะครับ คนที่คิว 224 ก็จะส่งมาให้นะครับ แล้วคนที่ได้ 225 เนี่ย ก็ต้องส่งต่อให้คิวที่ 226 นะครับ 1 invite นะครับ แล้วเราก็จะเหลืออีก 1 โควต้า invite ไว้เชิญเพื่อนนู่นนี่นั่นได้นะครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ แอป Clubhouse ไปใช้งานแล้วนะครับ ส่วนคนที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์นี้ไว้นะครับ ผมจะส่งลิงก์นะครับ นี่แปะไปในช่อง YouTube นี้ด้วยนะครับ แปะในลิงก์วิดีโอนี้นะครับ เนาะ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีห้องอะไรดีๆ มีเนื้อหาอะไรดีๆอีกนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะครับ